ช่วงนี้นะคะ TikTok เขาเปิดค่าการมองเห็นขอบคุณ TikTok นะคะ ก็เราก็ไปที่ลูกตานะ
ช่วงนี้นะคะ TikTok เขาเปิดค่าการมองเห็นขอบคุณ TikTok นะคะ
ใครเป็นสายไลฟ์สดจะไปดูที่ลูกตาเนี่ยค่ะ
ก็เราก็ไปที่ลูกตานะ
แล้วก็จิ้มไป ที่หน้าโปรไฟล์ถ้าเป็นสีแดงให้เป็นสีขาวแล้วก็ไป
ใครเป็นสายไลฟ์สดจะไปดูที่ลูกตาเนี่ยค่ะแล้วก็จิ้มไป
พิมพ์ในคลิปวิดีโอเพื่อน
ที่หน้าโปรไฟล์ถ้าเป็นสีแดงเป็นสีขาวแล้วก็ไปพิมพ์ในคลิปวิดีโอเพื่อน
บางคนไม่ได้เห็นที่ลูกตาใช่ไหมคะให้พิมพ์คอมเมนต์ ที่หน้าคลิป
บางคนไม่ได้เห็นที่ลูกตาใช่ไหมคะ
ยินดีต้อนรับแบบนี้นะคะ
ให้พิมพ์คอมเมนต์
ทุกคนยินดีต้อนรับนะ
ที่หน้าคลิป
เข้าไปได้เลย
ยินดีต้อนรับแบบนี้นะคะทุกคนยินดีต้อนรับนะ
ขอบคุณสำหรับการเข้ามาค่ะ
เข้าไปได้เลย
ใครจิ้มทันไหมจิ้มทันไหมคะตรงนี้
ขอบคุณสำหรับการเข้ามาค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆนะคะขอบคุณสำหรับการเข้ามาค่ะ
ใครจิ้มทันไหมจิ้มทันไหมคะตรงนี้
ขอบคุณสำหรับการแชร์การพิมพ์คอมเมนต์ค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆนะคะขอบคุณสำหรับการเข้ามาค่ะ ขอบคุณสำหรับการแชร์การพิมพ์คอมเมนต์ค่ะ
จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ครั้งที่1 นะคะแล้วก็จิ้มไปรูปโปรไฟล์ครั้งที่ 2 แล้ว
จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ครั้งที่ 1นะคะแล้วก็จิ้มไปรูปโปรไฟล์ครั้งที่ 2แล้ว
จิ้มไปครั้งที่ 3ก็คือใต้รูปโปรไฟล์มันจะมีลิงก์เป็นภาษาอังกฤษ
จิ้มไปครั้งที่3ก็คือใต้รูปโปรไฟล์มันจะมีลิงก์เป็นภาษาอังกฤษ
เข้าไปนะคะ ไปที่ลิงก์โปรไฟล์สีเขียว นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ได้ไปดูรายละเอียด ไปดูว่าบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไหม
เข้าไปนะคะไปที่ลิงก์โปรไฟล์สีเขีย
รับสิทธิ์เซตทดลองได้แล้วก็ไปดูรายละเอียดเรื่องของ
วนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ได้ไปดูรายละเอียด ไปดูว่าบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไหม
Droprich นะคะแอปช้อปปิ้งเป็นร้านค้าออนไลน์
รับสิทธิ์เซตทดลองได้
ที่สามารถดาวน์โหลด
แล้วก็ไปดูรายละเอียดเรื่องของ
ผ่าน Play Store App Store Huawei ได้เลยนะคะก็เหมือน
Droprich นะคะแอปช้อปปิ้งเป็นร้านค้าออนไลน์
ร้านค้าในแอปพลิเคชัน
ที่สามารถดาวน์โหลด
ใน TikTok นี่ค่ะเราได้มาเจอกันใน TikTok แล้วหลายๆคนก็อยากไปเจอแต่ละแพลตฟอร์มแต่วันนี้
ผ่าน Play Store App Store Huawei ได้เลยนะคะก็เหมือน ร้านค้าในแอปพลิเคชัน
โชคดีมากๆ
ใน
TikTok เปิดค่าการมองเห็นให้เรามาเจอกันนะคะกดไปตรงนี้ได้เลยนะ
TikTok นี่ค่ะเราได้มาเจอกันใน TikTok แล้วหลายๆคนก็อยากไปเจอแต่ละแพลตฟอร์ม
ที่ลูกตาแล้วไปที่รูปโปรไฟล์ถ้าเป็นสีแดงให้เป็นสีขาวแล้วเข้าไปที่บ้านของเพื่อน
แต่วันนี้โชคดีมากๆ TikTok เปิดค่าการมองเห็นให้เรามาเจอกันนะคะกดไปตรงนี้ได้เลยนะ
ในคลิปในวิดีโอได้เลยค่ะ
ที่ลูกตาแล้วไปที่รูปโปรไฟล์